สวัสดีครับนำคุณผู้ชมนะครับชมการแข่งขันฟุตบอลกรมพลศึกษาครับ รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีประเภทกนะครับของอัสสัมชัญศรีราชาครับพบกับสวนกุหลาบนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เกมในครึ่งเวลาแรกนะครับ อัสสัมชัญศรีราชา กับสวนกุหลาบ บอลทางซ้ายครับ เคาะขึ้นมาจตุรพัฒน์ วาง ออกซ้ายสุด จะโยกตัดเข้าใน <laughs> ไปได้ครับโอ้โหกระชากมาสุดที่หลังปาดกลับมาแต่ว่า เคลียร์ได้ก่อนครับฝั่งของสวนกุหลาบ ดูภาพช้าเลยครับ นี่ครับจังหวะบอลทางซ้ายนะครับแล้วกระชากมานี่โอ้โหแหวก2มาเลยนะครับ แล้วจะคัดแบ็กกลับมาเนี่ยโอ้โหไม่ถึงทางสุรไม่ถึงทาง ศิรวิทย์นะครับ ศิวกร เอาไปจ่ายถลับนิดนึงครับชัยกร จะตามแย่งครับชัยกร บอลเป็นของอัสสัมชัญศรีราชา พลิกมาได้ครับภาคิน แล้วเอาไปเตะกันเองนะครับฝั่งของสวนกุหลาบแล้วแหวกมาของอัสสัมชัญศรีราชาไปเรื่อยๆแล้วสุดเส้นหลังโอ้โห ลากไปจนมุมมันไม่มีครับ โอ้โห วันนี้นี่ เต็มอิ่มนะ4คู่ครับ บอลยาวของสวนกุหลาบครับ บอลโด่งมายังเก็บตกไม่ได้บอล2โฉบมาได้ครับ จะให้มาก็ติดแล้ว หวดไปเลยครับ ทิ้งขึ้นมาแล้วมีทางด้านของนิชคุณที่วิ่งเข้าไปกดดันแล้วเอาบอลมาได้ครับนิชคุณดูดบอลลงได้สับขาหลอกด้านหน้ายังไม่เติมกระชากมาก่อนครับแล้วเปิดกลับมาบอลย้อนหลังสุรชัยโอ้โหซัด บอล ย้อยมา เคลียร์ได้ครับ700ท่านแล้วนะครับขอสัก1,000ท่านครับคนดู นะครับ แล้วเลือกยิงเสาแรกมาโอ้โหมงได้ก่อนแล้วครับ โอ้ไม่งั้นเนี่ยบอลตรงกรอบแน่ๆครับดูภาพช้าครับ โอ้นี่กะจะยิงเลยนะครับ นี่ครับยิงมาแต่ว่าไปติดหัวของทางพรพิพัฒน์ครับ ฟรีคิกของสุกุหลาบ เปิดโค้งมาแล้วโอ้โหปัดได้ก่อนบอล2จับได้จะยิงก็โดนขวางไว้ได้เตะมุมต่อครับ ดูภาพช้าเลยครับจากจังหวะฟรีคิกนะครับ เปิดด้วยขวาเนี่ยออกมาเนี่ย เมื่อปัดได้ก่อนครับ ทางผู้รักษาประตู พอจะซ้ำก็ยังบล็อกไว้ได้ครับ บอลมาเปิดเข้ามาแล้วโมงตรงนี้ 1-0 เลยครับของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ โอ้โห ดูภาพช้าเลยครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นใครครับ เตะมุมเปิดเข้ามาแล้วมองโอ้โหหมายเลข4ครับ ทางด้านของพรพิพัฒน์นะครับดูภาพช้าอีกทีหนึ่งคือบอลเนี่ยโขกมาเนี่ย เหมือนไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ครับ ดูครับเนี่ยครับกลายเป็นว่ามงสกัดมาเข้าหัวของพรพิพัฒน์พอดีครับ โอ้โห 1-0 ครับสวนกุหลาบขึ้นนำแล้วครับ มาดูแล้วครับสองคนที่ยืนอยู่ของอัสสัมชัญศรีราชา ขามหลอกครับแล้วเป็นศิลวิทย์ยิงมาตรงๆแล้วหูยังปาดได้แล้วซ้ำไหมโอ้โห เหลือเชื่อครับ ไม่ได้ประตูได้ยังไงครับ โอ้โห แล้วจบครึ่งแรกไปเลยครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ โอ้ ภาพจับมานะครับนพณัฐจังหวะซ้ำไม่ได้ได้ยังไงดูภาพช้าเลยครับฟรีคิกกดมาของศิลวิทย์ตรงตัวแล้วผวาปัดแล้วดูจังหวะซ้ำโอ้โห ซ้ำออกไปเฉยเลยครับ โอ้โหเนี่ยซ้ำไม่เข้าได้ยังไงครับ โอ้จบไปนะครับเกมในครึ่งเวลาแรกครับเป็นสวนกุหลาบครับขึ้นนำอัสสัมชัญศรีราชาอยู่1-0ครับ ครึ่งแรกเป็นอัสสัมชัญศรีราชาครับตามหลังสวนกุหลาบวิทยาลัยอยู่1-0มาดูครับเกมครึ่งหลัง บอล เป็นของอัสสัมชัญศรีราชาจะจ่ายเข้ามาตรงกลางทันไหมไม่ทันเลยครับถึงก่อนครับสวนกุหลาบโตกลับขึ้นมาครับนิชคุณทางขวาด้านหน้าขยับไปแล้วแทงมาให้ตรงนี้เอาแล้วครับหลุดมาแล้วกดตรงตัวเลยครับ ทางด้านของธนโชค ดูภาพช้าเลยครับนี่ครับจังหวะไหลให้มาเนี่ย โอ้สวยมากเลยนะครับแล้วยิงโอ้โหทางด้านของธนโชคอ่อนนางงาม บอลเปิดขึ้นมา แล้วปล่อยบอลตกนะครับ เป็นบอลของสวนกุหลาบแล้ว ออกซ้ายมา จะสั้นไว้เอาอย่างขั้วปาได้แล้วไปเองครับ สุดเส้นหลังสไลด์มาก็เอาไม่อยู่ครับเชกอน คืนหลังกลับมาแล้วเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษโอ้โหยังหม่งทิ้งได้ในกรอบเลยมีรออยู่2คนเลยนะครับ แล้วจะสวนกลับเร็วของอัสสัมชัญศรีราชาเอาขึ้นมาได้ยังตามไม่อยู่แล้วเสียหลักล้มลงไปได้ฟาวล์แล้วโอ้โห เหลืองแดงเลยครับ โอ้โหไปเลือกตัดฟาวล์แล้วตัวเองเนี่ยมีใบเหลืองติดตัวอยู่นะครับ โอ้ทางด้านของธวัชชัยทองชัยครับ เหลือ10คนครับสวนกุหลาบดูภาพช้าเลยครับ เนี่ยครับจังหวะวิ่งตีคู่มาแล้วเบียดล้มลงไปเนี่ยโอ้โหผู้สิน โอ้โหแบบนี้แต่ว่าพวกเขาเนี่ยยังได้เปรียบเรื่องของ สกอร์อยู่นะฮะ เอาครับจะได้สวนกลับอีกแล้วครับสวนกุหลาบขึ้นมากัน 2-3 คนแล้วเอาครับหลุดเดียวนะตรงนี้นิชคุณ1-1นิชคุณแตะหลบแล้วจิ้มเรียบร้อยครับ2-0ครับของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ โอ้โห10 คนแป๊บเดียวมาได้ประตูที่2แล้วครับ โอ้โหในด้านของนิชคุณครับหมายเลข11ดูภาพช้าเลยครับ นี่ครับจังหวะเกมรับ ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมดครับอัสสัมชัญศรีราชาโอ้โหแล้วแตะหลบผู้รักษาประตู ยิงเข้าไปครับทางด้านของนิชคุณ ดูอีกทีนะ โอ้โหเนี่ยครับ แตะหลบแล้วยิงเข้าไปครับ 2-0 ครับสวนกุหลาบ ทิ้งห่างทางด้านของอัสสัมชัญศรีราชาไปครับ แล้วโอ้โหยังบินปัดออกมาได้ครับศิวกร บอล2ยิงสวนเลยครับโอ้โหชนคาเต็มๆ ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับอัสสัมชัญศรีราชา โอ้โห มันจริงๆครับคู่นี้ แล้วล้มลงไปฟาวแล้วครับ เดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับ เนี่ยครับจังหวะที่เปิดมาเนี่ยปัดได้ก่อนครับศิวกร แล้วบอล ยิงซ้ำตรงนี้โอ้โหคานสนั่นเลยครับ อ้าวแล้วตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ฟาวแล้วครับ เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยครับเหมือนจะไปชนกันเองแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวนะครับ ด้านข้างสนามนี่เป็นแฟนของสวนกุหลาบไม่พอใจแล้วครับเป็นแฟนของสวนกุหลาบ เอาละครับฟรีคิกของอัสสัมชัญศรีราชาลุ้นประตูตีไข่แตกครับ แล้วยิงเลยครับนพนัทมาโอ้โหยัง ลงไปบล็อกได้เลยครับ บอลเคลียร์มาด้านหลังเลยครับ บอล ตรงนี้ของอัสสัมชัญศรีราชาแหวกมายังติดอยู่ แล้วสวนกุหลาบไม่ได้เลยครับ บอลแทงออกมาที่ภูมิพัฒน์ครับทางซ้ายภูมิพัฒน์โยกเข้าขวาปั่นมาตรงตัวของศิวกร อัสสัมชัญศรีราชา ก็ยังดาหน้าต่อนะครับ สกอร์ ก็ตามหลังอยู่2ประตู ดูว่าประตูแรกจะมาไหมแล้วยิงลูกนี้โอ้โหก็ยังเฉี่ยวเสาออกไปครับ ดูว่าจะ เลือกอย่างไรครับอัสสัมชัญศรีราชาเอาข้ามหลอกแล้วเลือกปั่นมาโอ้โหยังถอยไปหม่งได้นะครับ โอ้ทางฝั่งของสวนกุหลาบแล้วเคลียร์ทิ้งไปเลยในด้านหน้าเนี่ยไม่มีใครเลยครับ ไปลงไปรับกันหมดแล้วครับ บอลทางขวาของอัสสัมชัญศรีราชานาทีสุดท้าย จ่ายมาติด กระโดดออกขวามาครับ เปิดกลับเข้ามาใหม่โรยมาได้โมงก็ไม่เข้ากรอบอีกครับ โอ้โหทางด้านของศิลภพ กำลังจะครบแล้วนะครับ4 นาทีในช่วงทดเจ็บ ดูครับ ทำอะไรได้ก็ต้องรีบทำแล้วครับอัสสัมชัญศรีราชา หยอดมาก็สั้นเกินไปครับไม่ถึงโอ้โหแล้วเก็บได้ด้วยบอล2โอ้โหแต่ทิ้งไปเลยครับ ได้ของกสิตินาค บอลลึกไปถึงผู้รักษาประตูแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยครับที่ทะลุเข้าสู่รอบ รองชนะเลิศในฟุตบอลกรมพละศึกษารุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีประเภทกได้สำเร็จครับในเกมนี้พวกเขาจะเข้าไปเจอกับเทพศิรินทร์นะครับในรอบรองชนะเลิศครับที่สนามสุพัชลาไสยครับ เอาละครับดูว่าการเข้าไปเล่นในรอบรองหนนี้จะแก้มือให้กับ รุ่นพี่ในรุ่น 18 ได้หรือไม่ครับขออนุญาต ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับวันที่ 1 กันยายนครับรอบรองชนะเลิศที่สนามสุพัชลาไสยครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ